เปิดกล่องรับซื้อเหรียญหายาก FC ส่งมาขาย สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเลยเนาะเดี๋ยวป.ปลาเปิดกล่องกันไปทักทายกันไป FC ฮะช่องของป.ปลาก็เป็นช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ ซื้อจริงฮะ FC ซื้อจริงๆหากว่าเหรียญของท่านนั้นตรงกับช่องของป.ปลาประกาศรับซื้อไป แล้วก็ FC ฮะเนี่ยเหมือนนักสะสมท่านเนี่ยเขาส่งเหรียญมาเห็นไหมฮะเนี่ยส่ง อันนี้ชื่อ ประมาณแล้วชื่อของผู้ส่งนะฮะเบอร์โทรเขาส่งถึงช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณก็ใครที่ ดูช่องของป.ปลาอยู่นะฮะเนี่ย เบอร์โทรช่อง YouTube ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณครั้งแรกๆต้องกล้าก่อน FC ต้องกล้าก่อนนะฮะเพราะหลายคนหลายท่านนั้นยังกังวล ที่กังวลกันแต่หนักๆตรงนี้ก็เพราะว่ามีบางช่องใช่ไหมฮะที่ประกาศรับซื้อเขาบอกอะไรล่ะทำใบประกันกันเอ่ยอะไรเอ่ยใช่ไหมฮะผลสุดท้ายก็ ไม่ประสบผลสำเร็จใช่ไหมก็พากันแบบ หวาดระแวงยังกลัวอยู่ฮะแล้วก็กลัวมาถึงช่องของป.ปลาเลยใช่ไหมเพราะยังถามกันต่อเนื่องไงช่องของป.ปลามีต้องทำใบประกันไหมประกาศรับซื้อเหรียญซื้อจริงไหมจ่ายเงินจริงไหมอะไรประมาณเนี้ยส่งเหรียญไปแล้วจะได้ จะสูญหายไหมอะไรประมาณเนี้ย FC ฮะป.ปลาเข้าใจนะเนาะก็กังวลกับเรื่องธรรมดาเนี่ยอย่างนักสะสมเนี่ยป.ปลาให้ดูแล้วใช่ไหมป.ปลาให้ดูแล้วว่าเขากล้านะพอเขากล้ารอบหนึ่งรอบสองแล้วเนี่ยเขาก็จะกล้าที่จะส่งเหรียญช่องของป.ปลาก็เหมือนว่าถ้าเรากังวลมากๆเราไม่กล้าส่งมาป.ปลาเข้าใจฮะว่าเราเป็นการหลอกลวงค่อนข้างเยอะเนาะเราก็จะหมดอาชีพแบบเราไม่มีอาชีพเสริมใน FC ถ้าเรากล้าสักครั้งหนึ่งนะลองดูช่องของป.ปลาก่อนสักครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยโอเคเนาะ ทีนี้ก็เป็นใบรายการเหรียญเขาอะไรเขานะแล้วก็สมุดหมายเลขบัญชีธนาคารด้วยต้องกล้ากับอย่างนักสะสมท่านนี้ด้วย FC นะเนี่ย ห่อเหรียญก็ส่งมาป.ปลาเองก็ไม่รู้ว่ามีเหรียญอะไรบ้างแต่ก็น่าจะตรงตามที่ เขาคุยกับแอดมินก่อนนะไงนะ กว่าจะส่งเหรียญในช่องของป.ปลาและ FC ฮะจะต้องคุยกับแอดมินก่อนต้อง add ไลน์เพิ่มเพื่อนให้เรียบร้อยก่อน add ไลน์แล้วก็พิมพ์ คล้ายๆว่าพอ add ไลน์เสร็จก็ถ่ายรูปส่งให้แอดมินช่องของป.ปลาประเมินราคาพูดคุยตกลงกันเรียบร้อยแล้วจำนวนเหรียญ จำนวนเงินหลังจากนั้นคุณโอเคไหมในประมาณนี้เมื่อคุณโอเคแอดมินเขาจึงจะจัดส่งที่อยู่ให้กับท่านแล้วเขาก็จะบันทึกไปนะว่า FC ท่านนี้ไปอยู่จังหวัดไหนชื่ออะไรไลน์อะไรที่อยู่ยังไงเป็นยังไงเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะนะ ประมาณนั้นแหละ FC ฮะไม่ใช่จะส่งกันได้ง่ายๆนะฮะไม่ใช่ส่งกันได้ง่ายๆฉะนั้นก็ มาส่งเหรียญมาช่องของปอปาไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะฮะไม่ต้องกลัวโดนหลอกเนาะก็ต้องลองดูก่อน FC นะถ้าอยากขายเหรียญจริงอยากรู้จริงก็ add ไลน์เพิ่มเพื่อนก่อนบอกส่วนใหญ่ปอปาจะถ้าคลิปไม่ยาวจนเกินไปเนี่ยปอปาจะให้ไลน์ไว้ทางต้นคลิปเลยนะฮะโปรไฟล์แล้วก็ไลน์ติดต่อไว้ทางต้นคลิปเลยแต่ปอปาทำคลิปวิดีโอเสร็จเนี่ยนะถ้าหากคลิปยาวจนเกินไปปอปาก็จะไม่ให้ไลน์ไว้ต้นคลิปเพราะปอปา ยังไงอะไม่อยากให้แบบ ภาพตัวหนังสือเขาไปปิดบังหน้าจอนานจนเกินไปอะไรประมาณเนี้ยนะถ้า10 นาทีเนี่ยบางครั้งปอปาก็จะให้ไลน์โปรไฟล์ให้ไลน์ติดต่อไว้ทาง ต้นคลิปเลยโอเคเนาะนี่คือเหรียญ FC ฮะเหรียญนี้นักสะสมส่งมาอันนี้เรามาดูกันอันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นเหรียญหา ดูกันก่อนเนาะอ๋อ FC ฮะ <laughs> ไม่ปิดบังให้ดูกันไปเลยเดี๋ยวปอปาก็จะประกาศไปเดินทางมาตั้ง2 ปีแล้วเดี๋ยวปอปาบอกให้ฟังนะ FC ฮะ นี่คือเหรียญที่ขอติดมานะเหรียญนี้เป็นเหรียญ50 สตางค์รวงข้าวหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีถ้ายิ่งนักสะสมบางคนบางท่านอายุ40-50 ปีไปแล้วเนี่ยจะรู้จักเหรียญนี้เป็นอย่างดีถ้าน้องๆรุ่นใหม่ๆก็คงจะไม่เท่าไหร่เนาะถ้ารุ่นระดับ 40-50 ปีแล้วน่าจะรู้จักนี่คือ ยกให้ดูแค่นี้นะฮะนี่คือ50 สตางค์รวงข้าวก็จะมี25 สตางค์ด้วยใช่ไหม ก็ นานแล้วปอปาไม่ได้ทำเป็นคลิปวิดีโอเดี๋ยวเนาะมีเวลากันก่อน <laughs> นี่คือ50 สตางค์รวงข้าว F45 ปีพ.ศ. 2500 รู้สึกจะ23 ใช่ไหมก็ผ่านมาหลายปีทำไมนักสะสมจึงไม่ประกาศรับซื้อกันแบบว่าเราไม่เห็นราคาแพงระดับ500ระดับพันนะพูดถึงเหรียญปกติธรรมดาเพราะจำนวนการผลิตเขาเนี่ยปอปาไม่มั่นใจว่า120 ล้านหรือว่า100 ล้าน FC ฮะเนี่ย120 ล้านหรือว่า100 ล้านประมาณนี้แหละไม่น่าจะขาดนะพอเป็นเหรียญที่ผลิตมาเยอะถึงแม้ว่าจะผลิตออกมาหลายปีอายุเหรียญจะหลายปีก็ตามนะนักสะสมเนี่ย นักสะสมซื้อขายเนี่ยเขาจะรู้จำนวนการผลิตมาก่อน FC ฮะเขาก็จะไม่กล้าประกาศรับซื้ออย่างช่องของปอปานี่ก็ให้เป็นเหรียญติดมาเหรียญติดคืออะไร FC ฮะก็คือ นักสะสมทุกท่านที่มีเหรียญนี้เนี่ยต้อง ก็ยังไงเราต้องส่งเหรียญเด็ดมาก่อนนึกออกไหมมีเหรียญเด็ดส่งมาอย่างนี้แล้วเราก็จะให้ฝากเหรียญติดมานะ ฝากเหรียญติดมา เพราะว่าปอปาก็คือปอปาเข้าใจว่านักสะสมนั้นถือไว้เยอะบางคนก็เก็บสะสมไว้หลายปีบางครั้งก็อยากปล่อยแต่ก็ไม่มีที่ปล่อยนะเพราะใครเขาก็ไม่รับซื้อไงปอปาก็ถือโอกาสว่าถ้าเขาส่งเหรียญเด็ดมาให้ก็บอกแอดมินว่าถ้าก็จะส่งนี้ร่วมมาด้วยก็ราคาไม่แพงนะซื้อขายกันไม่เกิน2 บาท3 บาทอย่างเงี้ยก็ให้ติดมาได้แต่ถ้าใครจะจงใจหาเหรียญหาง่ายทุกชนิดราคาที่ผลิตออกมาระดับ100 ล้านไม่ปอปาตลอดอย่างเดียวเลยปอปาไม่ได้รับโอเคไหมฮะเนาะ อันนี้รู้แล้วเนาะว่าเป็นเหรียญผลิตมากหาง่ายวงการนักสะสมที่เขาซื้อขายเนี่ยเขาไม่ซื้อ FC ฮะอย่างช่องของปาให้ติดมาได้นะให้ติดมาได้ อ่ะหลังจากนั้นเราลองมาดู FC 5 เป็นเหรียญกันบ้างเดี๋ยวปาจะจับเหรียญหลักๆให้ดูกันก่อนเนาะเอาเหรียญหลักๆเลยไหมอ่ะคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยเพราะดูแล้วก็น่าจะเป็นเหรียญที่ต้องบรรยายให้ฟังว่าปารับซื้อไหมรับซื้ออะไรประมาณนี้ FC 5 ตรงนี้เป็นเหรียญกษาปณ์เงินสมัยรัชกาลที่ 9อ่ะเป็นเหรียญกษาปณ์เงินสมัยรัชกาลที่ 9 เราได้มา2เหรียญฮะนะเดี๋ยวปาให้ดูเผินๆนะทางด้าน สภาพผิวเหรียญจริงๆเดี๋ยวปาขอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะเพราะเหรียญนี้ ก็ถือว่าสวยงามอยู่สวยงามใน FC แต่เพียงแต่ว่าราคาเหรียญเขาไม่ทะลุอะนะราคาเหรียญปัจจุบันนี้ไม่ทะลุนะถามว่าสวยไม่สวยแต่เวลาเราจะซื้อเหรียญเก็บสะสม FC ฮะนะ ปาบอกเลยนะเหรียญนี้เหรียญหนึ่งน่าเก็บสะสมนะเพราะว่าอายุเหรียญก็ไม่ใช่น้อยปีแล้วก็เท่าไหร่60 ปีพศ 2500 ปีพศ 2506 โอ้โหอายุ60 ปีแล้ว FC นะเนี่ยปาที่ว่าสภาพสวยๆเนี่ยต่อไปจะหาพบเจอกันได้ยากนะโอเคเนาะเราได้มากัน2เหรียญฮะนี่คือเหรียญกระสาบเงินหรือเหรียญ20 บาทเงิน3รอบ FC ฮะเหรียญสมัยรัชกาลที่9นะเราได้มากัน2เหรียญใครมีแบบนี้นะฮะปารับซื้อช่วงนี้ราคาเหรียญไม่ค่อยจะแรงเลย FC นะเราจะเห็นว่าราคาเหรียญที่แรงก็จะส่วนใหญ่ที่เขานำเสนอกันทางช็อตเอยทางเรียวเอยทางอะไรประมาณนี้ก็จะนำเสนอแต่ถ้าจะราคาแรงก็มีเหรียญตัวอย่างนึกออกไหมฮะ ถ้าหากเป็นเหรียญที่ยังหาพบเจอได้ง่ายเนี่ยก็มีช่องปามั้งที่นำเสนอไปเรื่อยๆอยู่ใช่ไหมประมาณนั้นแหละนะประมาณนั้นแหละหลายคนเห็นอย่างนี้นานๆจะหาได้สักเหรียญนึงจะพบเจอเนี่ยก็จะคิดว่าเหรียญต้องราคาหลักหมื่นหลักพันยังไม่ได้เลย FC นะพูดถึงหลักพันอย่างยากๆเลยโอเคเนาะนี่คือ20 บาท3รอบหลังจากนั้นตรงนี้จะเป็นเหรียญ ก็เป็นเหรียญเนื้อดีบุก FC ฮะเหรียญเนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่4โอเคไหมฮะนี่คือเหรียญเนื้อดีบุกเขาจะเป็น เหรียญที่ผลิตออกมาตั้งแต่นู้นเลยปีพศ 2000 ถ้าพอปาจำไม่ผิดนะฮะ ปีพศ 2405 นะถ้า 403 จะเป็นรุ่นนับดาวอันนี้ก็เป็นช้างในกงจักรเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่ารุ่นนี้จะไม่ได้นับดาวนะจะมีตัวลายลักษณ์อักษรตัวหนังสือบอกอะไรประมาณนั้น4อันเป็นเฟือง2อันเป็นเฟืองนึกออกไหมฮะประมาณนี้แหละนะเป็นเหรียญปลีกย่อยไงถ้าเหรียญนับดาวเนี่ยเริ่มจะเป็นเหรียญถ้าเปรียบเทียบไงเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญสลึง50สตางค์ถ้าเหรียญนับดาวที่ ใช้ราคา2บาท1บาท5บาทเอ้ย2บาท1บาท2สลึงแบบนี้นั่นเขาจะเป็นเหรียญน่าจะถ้าตีแล้วก็จะเหมือนแบงค์ร้อยอะ FC นะ ก็มีรายละเอียดอะไรเยอะนะเอาใครที่มีส่งมานะฮะราคาก็ซื้อขายกันแค่หลักร้อย FC ยังอยู่หลักร้อยอยู่นะเพราะขายออกยังไม่ถึงหลักพันเลยนึกออกไหมฮะหลักร้อยปลาแล้วซื้อหลักร้อยเนี่ยไม่ใช่ว่าร้อยเดียวละคำว่าหลักร้อยจะกี่ร้อยเท่านั้นเองนึกออกไหมฮะหลายคนอาจจะฟังผิดโอ้ยปาบอกรับซื้อหลักร้อยซื้อร้อยเดียวเลยเหรอเวลาขายออกละเป็นไม่ถึงหลักพันคุณขายกันนะไม่ใช่นะฮะ FC หลักร้อยจะกี่ร้อยปายังขายออก ขายออกไม่ถึงหลักพันนั่นหมายความว่าปารับซื้อหลักร้อยอาจจะเป็น200 300 400 500 600 700 800ก็ตามสภาพผิวของเหรียญโอเคเนาะมาหลังจากนั้นตรงนี้คืออะไรเอ่ย พูดยาวๆไปเลยฮะอาจฟังไม่ทัน <laughs> FC ฮะอันนี้คือเหรียญกระสาบชนิดราคาหน้าเหรียญ50 บาทอันนี้100 บาท FC ปาทุติอันนี้100 บาทฮะ50 บาทไม่มีอันนี้100 บาทฮะเหรียญ FC ฮะเนี่ยใครมีนะฮะ ปาไม่ค่อยได้ทำรายการนะเหรียญ100 บาทเนี่ยแต่ก็ยังมีนักสะสมที่เขาสะสมไว้ก่อนแล้วก็ทยอยส่งมานะอ่ะเนี่ยใครที่มีนะฮะปารับซื้อ โอเคเนาะ ยอมรับว่าพอมา เป็นปี2 ปีเนี่ยปาติดขัดทางด้านนำเหรียญที่จะมาประกาศรับซื้อ FC ฮะนะวนไม่กี่คลิปวิดีโอต่อเดือนเอง FC นะเดี๋ยวนี้ทำไม่กี่คลิปวิดีโอเองเพราะว่าติดภาระตรงเหรียญนักสะสมก็ส่งมาเดี๋ยวนี้ส่งมาเยอะใช่ไหมปาก็ติดขัดทั้งตรวจสอบสภาพผิวเหรียญด้วยตรวจสอบงานแล้วก็ทำเป็นคลิปวิดีโอด้วยแล้วก็ ปาทำเกี่ยวกับเหรียญโบราณร่วมใช่ไหมฮะคราวนี้เวลาเราจะนำข้อมูลมาพูดมาบอกมากล่าวเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลาไงนะต้องจำด้วย FC ฮะต้องศึกษาแล้วก็ต้องจดจำด้วยสำหรับเหรียญโบราณนะอย่างเงี้ยถ้าปาไม่รู้ปีพศที่ผลิตเลยใช่ไหมฮะ ก็ยากอ่ะต้องแบบต้องเข้าให้ถึงนิดๆเงี้ยประมาณเนี้ย อันนี้ก็เป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกนะที่ปาเอามาปกปั้นมาปั้นแต่งทางด้าน ให้นักสะสมนิยมกันนะให้นักสะสมนิยมแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ FC นะเพราะเขายังพบเจอกันได้ง่ายนะแต่บางคนบางท่านเนี่ยเขาไม่มีเวลาที่จะวิ่งไปหาเหรียญเองนะเขาก็อาจจะมีธุรกิจส่วนตัวหลักๆอยู่แล้วปานำเสนอไปบางครั้งปาก็ได้แบ่งปันออกไปได้ขายออกไปแล้วพูดง่ายๆนะโอเคเนาะเหรียญของพระราชินีพันปีหลวงฮะเขาเรียกเหรียญ5 รอบอะไรประมาณนั้นแหละเนาะหลังจากนั้นมาดูอะไรนี้อันนี้มาดูอะไร เดี๋ยวนะ F4 เทมาก่อนน่าจะเป็นเหรียญสตางค์ทองแดงนะอันนี้เป็นเหรียญ รู้สึกจะเป็น10 สตางค์ FC ฮะนะน่าจะเป็น10 สตางค์ปีพศ 2500 เนาะรุ่นนี้อ่ะนะ10 สตางค์เนื้อทองแดงปีพศ 2500 ใครที่มีนะฮะเราก็ รับซื้อกันนะแต่ว่าราคายังไม่สูงนะฮะนะราคายังไม่สูงอยู่ที่หลัก10จะกี่สิบเท่านั้นเองนึกออกไหมฮะผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานที่จริงเนี่ยก็ยังไม่เห็น ซื้อขายกันแบบได้รับความนิยมสุดๆอะไรเพียงแต่ปาปาเข้าไปค้นดูข้อมูลปาปาอยากได้มาทำรายการนะเอามาทำรายการเพราะปาปาไม่ได้เล่นเหรียญบนไม่ได้เล่นเหรียญอะไรเหรียญตัวอย่างอยู่แล้ว นะปาปาก็มาหาข้อมูลทำเหรียญเล็กๆน้อยๆติดตกอยู่ที่ร้านก็เยอะแยะ FC ฮะบางที่ราคานะ ไม่ค่อยมีกำไร FC ปาปาบอกตรงๆนะแต่เพียงแต่ปาปานั้นอยากนำเหรียญเหล่านี้มาเผยแพร่นึกออกไหมฮะบางเหรียญเนี่ยอย่างนั้นสตางค์ทองแดงเนี่ย10 สตางค์ทองแดงเนี่ยนะ นะ เราจะสังเกตว่าก่อนปาปามาทำรายการเนี่ยไม่มีใครเข้ามาทำเลย FC ฮะนึกออกไหมฮะนะเพราะเป็นเหรียญที่หาเอาง่ายว่าหาง่ายแหละเหรียญอะไรที่หายากราคาหลัก 5,000 หลักหมื่นหลัก 50,000 นั่นเนี่ยเราสังเกตว่าจะเห็นเขาทำเยอะนั่นแหละอะไรที่เขาทำราคาสูงๆนั่นแหละ FC ฮะจะหายากนะแต่ที่ปาปาประกาศรับซื้อไปหลัก10นะ50 30 20ประมาณเนี่ย นะก็เป็นเรื่องธรรมดานะเขาก็ไม่ค่อยอยากทำเพราะว่า จะเป็นรายการที่ราคาต่ำจนเกินไปไม่มีเสน่ห์นึกออกไหมฮะแต่ปาปานั้นเป็นช่องเล็กๆไงนะเป็นช่องเล็กๆโอเคเนาะ เหลือสุดท้ายถุงสุดท้ายนี่คือเหรียญ เดินการกุศลใช่ไหมปาปาจะติดปากเสมอว่าเหรียญ2 บาทเดินการกุศล อันนี้เป็นเหรียญเดินการกุศล FC ฮะนะเหรียญรุ่นนี้ที่จริงสวยงามนะปาปาบอกให้นะสวยงามนะฮะ เอาใครที่มีนะฮะเหรียญเหล่านี้เนี่ย1 2ไม่ว่าจะเป็นเดินการกุศลเนี่ยปาปาก็รับแต่ราคาไม่สูงฮะซื้อขายกันแค่หลัก10ไม่มีหลักร้อยนะฮะเหรียญนิกเกิลเนี่ยนะ แล้วก็นี่ก็10 สตางค์ทองแดงนะหรือว่าจะเป็นทองเหลืองก็ตามนะราคาอยู่ที่หลัก5หลัก10 บาทหลักไม่กี่สิบนะยังไม่ถึงหลักร้อยนะไม่แน่ฮะทองแดงนี่ถ้า UNC จริงๆก็อาจจะถึงหลักร้อยเพราะปาจำอันดับไม่ได้แล้วติดอันดับที่เท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมเพราะรายการเยอะไง FC นะมาเล่นเหรียญหลายชิ้นราคานี่ค่อนข้างจะลืมจำนวนการผลิตแล้วก็ราคาที่ประกาศรับซื้อไปบางทีก็ต้องให้แอดมินจัดการให้เนาะโอเคนะปารับซื้อแล้วก็ เด่นๆเลยคลิปนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น20 บาท3 รอบนึกออกไหมฮะนะเหรียญกระสาบเงินสมัยรัชกาลที่9เราก็น่าเก็บสะสมนะน่าซื้อน่าขายนั่นแหละนะน่าซื้อน่าขายเนาะโอเคนะฮะ แล้วก็มาเป็นเหรียญกระสาบดีบุกสมัยรัชกาลที่4 FC ฮะเนี่ยอ่ะนะเขาเก่าแต่เขาเก่าฮะ FC เก่าแต่เก่าสภาพคมชัดสวยจริงๆเนี่ยปาปาก็ซื้อได้นะซื้อก็ซื้อได้ในราคาครึ่งพันนะฮะเหรียญละครึ่งพันนะถ้าเหรียญครบจริงๆคมชัดจริงๆก็อาจมากกว่านั้นด้วยนะต้องคมชัดและสวยงามเดิมๆจริงๆเนาะไหมฮะเป็นแน่นอน FC หายากนะเพราะก็ผ่านมาหลายปีแล้วแต่ว่าอย่างช่องของปาปาก็ตามหาเหรียญสมบูรณ์ปาปาก็พยายามจะเพิ่มราคารับซื้อให้รับซื้อท่านได้นี่ยังไม่ยากเท่าปาปานำเสนอขายออกนึกออกไหมฮะนำเสนอขายออกเนี่ยยากตรงไหนยากเสี่ยงที่จะขาดทุนด้วยนะเสี่ยงที่จะขาดทุนด้วย ขายออกไม่ยากแต่เสี่ยงที่จะขาดทุน FC ฮะถ้าลองเรานำเสนอรับซื้อมาในราคาแพงจนเกินไปนึกออกไหมฮะโอเคเนาะแล้วก็เป็นเหรียญ100 บาทที่ระลึกอ่ะ100 บาทที่ระลึกใครที่มีนะฮะอ่ะปาปารับซื้อเหรียญหลักๆก็ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะอ่ะถ้าท่านมีเหรียญเหล่านี้จำนวนอย่างเงี้ยส่งมาช่องของปาปาถ้าท่านมีเหรียญสลึง50 สตางค์ไม่ว่าจะเป็นปี2493แล้วปี500นะหรือว่าปีเนี่ยรวงข้าวเนี่ยนะก็ลองถามแอดมินดูนะแอดมินก็จะออกบวกลบคูณหารให้แล้วเราก็จะรับอย่างนี้ติดๆช่วยมานะโอเคเนาะขอบคุณกับเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยนะฮะเจ้าของกล่องนะปาปาฝากขอบคุณมากที่ส่งเหรียญมาช่องของปาปาเนาะเดี๋ยวยังไงคุยกับแอดมินแล้วเรียบร้อยเช็คเงินแอดมินเขาโอนเงินให้เรียบร้อยแล้วหากไว้ใจช่องของปาปา นะไม่ติดขัดอะไรกันมากมายนักพอที่จะรุ่มอร่วยแล้วก็ส่งเหรียญกลับมารอบต่อไปก็ปอปาแนะนำนะฮะทุกครั้งถึงจะได้ที่อยู่ไปแล้ว FC ฮะถึงจะได้ที่อยู่ไปแล้วทุกคนทุกท่านนะฮะที่ดูอยู่ได้ที่อยู่ไปแล้วก็ตามอย่ารอบ2รอบ3ก็อย่าตายใจแบบว่าไม่ต้องให้แอดมินประเมินนั่นแหละเพราะรอบแรกส่งไปละรอบที่2มีอะไรก็จะส่งไปเลยปอปายังไม่แนะนำนะปอปาแนะนำว่ารอบที่2ที่3ที่4รอบต่อไปก็ให้ส่งรูปแล้วก็คุยจำนวนเหรียญกับแอดมินส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาทุกครั้งนะฮะนะเพราะราคาเหรียญเปลี่ยนแปลงสม่ำเสมอนะอาจจะเป็นเหรียญที่ปอปารับซื้อเป็นรายการแต่ว่า ราคาอาจจะ drop ลงฮวบฮาบเลยนะถ้าอย่างท่านส่งเหรียญมาประเมินราคาวันนี้ตกลงเสร็จปั๊บส่งวันพรุ่งนี้ยังไม่เป็นไรนึกออกไหมฮะนะบางคนได้ที่อยู่ไปแล้ว นะประเมินราคาวันนี้แล้วทิ้งช่วงเป็นเดือนหนึ่ง2 เดือนอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ส่งมาคิดว่าจะได้ราคาเดิมพอมาถึงปั๊บราคาเขาร่วงตั้งแต่ท่านประเมินรอบแรกไปแล้วยังไงนะก็จะหาปปานั้นกดเขาเรียกอะไรฮะนะแบบกดดันแบบว่า ทางด้านราคาไม่ได้ที่ตกลงกันไว้อะไรประมาณนี้ก็ปปาแนะนำนะส่งรูปตรวจสอบประเมินราคานี้ตกลงเสร็จแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ท่านมั่นใจว่าส่งเหรียญเลยหรืออีกวันสองวันก็ไม่เป็นไรแต่อย่าทิ้งไว้นานจนเกินไปนะแล้วก็เวลา จะส่งเหรียญมาเนี่ยนะไปส่งเจ้าหน้าที่ก็แล้วก็ให้ถ่ายสลิปถ่ายอะไรส่งให้แอดมินด้วยนึกออกไหมฮะ พยายามให้ที่อยู่แอดมินก็ติดต่อกลับได้ดีๆด้วยบางคนบางท่านส่งเหรียญมาแล้วติดต่อกลับไม่ได้ตกค้างนะฮะปปาจะไม่เปิดกล่องให้ แล้วปปาก็จะวางไว้อย่างนั้นเลยนึกออกไหมฮะถ้าติดต่อกลับไม่ได้เลยเนี่ยปปาจะยังไม่เปิดกล่องแอดมินเขาก็จะทำหน้าที่มากจนเกินไปโอเคเนาะไลน์ช่องทางการติดต่อ FC ฮะนะก็ add ไลน์เพิ่มเพื่อนเลย 0927928232 ปปาแจ้งเตือนนะฮะไลน์ p.pa333 นั้นปปา แทบจะวางนิ่งไว้ไม่ได้เข้าไปตรวจสอบประเมินราคาให้เพราะว่าปปาไม่มีเวลาตอนนี้ถ้าอยากซื้อขายเร็วก็ย้ายมานะฮะย้ายมาที่ 0927928232 หรือใครไม่รีบร้อนจนเกินไปนะปปาก็บังคับไม่ได้เนาะบางคนก็ไม่ได้ดูคลิปด้วยนะไลน์ p.pa333 นั้นปปาแจ้งถือว่าแจ้งไปแล้วแต่ท่านไม่ย้ายออกมาเดี๋ยวว่างๆเมื่อไหร่จริงๆนะจะให้แอดมินเข้ามาตอบ โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ผ่านมาหลายนาทีเดียวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ